ดโอ้โหรูปร่างดีมากเลยนะต่อร้อยสิบแปดคู่ชกเล็งๆไว้ไว้บ้างไหม
ยังครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แล้วแต่โมเตอร์ก็ค่อยๆไปนะเพราะเราเพิ่งกลับมาเนาะ
ค่อยๆไปแล้วเพิ่งกลับมาไฟต์สองครับ
วันนี้โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยมีอะไรจะฝากกับแฟนมวยหน่อยไหมครับน้อง
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับยินดีด้วยสุดยอดมากครับฟอร์มดี
ครับ ครับ
ได้ได้อัดฉีดไหมพี่
มากเลยวันนี้ อาชีพหกหมื่นครับผม
อาชีพหกหมื่นบาทครับ
หกหมื่นเหรอพี่จากจากใคร
ครับ
อาชีพหกหมื่นนะจ๊ะ
บ้างอะพี่
จากเฮียอะไรไม่รู้ครับอยู่ข้างบนล็อกครับเขา
วันนี้น็อกตลอดพักหลังใช่ครับน็อกตลอด
เออ
อัดฉีดมาครับ
เลย
พี่หายไปกี่ปีนะสองปี
สองปีครับสองปี
แล้วกลับมาไฟต์แรกน็อกยกไหนนะ
สี่นาทีโอยาได้หมดแล้วใช่ไหม
ยกสองครับ
ไฟต์แรกน็อกยกสอง
ไฟต์สองก็น็อกยกสอง
อ๋อจริงเหรอเออเออเออสภาพร่างกายไฟต์แรกในกี่เปอร์เซ็นต์พี่
ครับ ไฟต์แรกก็ เจ็ดสิบหกสิบประมาณนี้ครับแล้วก็
แล้วไฟต์เนี้ย
ก็เต็มร้อยเพราะว่าเราซ้อมมาเรื่อยๆ
เออ
แล้วมาอัดอีกทีหนึ่งครับผม
เออเดิมเดิมพี่ชื่ออะไรนะ
เพชรนครเดชอดุลครับ
อ่าหยุดไปกี่ปีได้พี่
สองปีครับ
สองปี
นี่เพิ่งกลับมาไฟต์
แล้วก็กลับมาสองไฟต์ซ้อมอยู่ที่พี่วินอุบลเนาะ
ครับสองไฟต์ ครับผมใช่
นะครับ พิกัดที่ดีที่สุดก็ร้อยสิบ
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดนะครับมีเล็งๆไหมร้อยสิบแปดเจอใครดี
ยังก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อ่าเมื่อก่อนพี่ชกศึกไหนอะ
ศึกนี่แหละครับศึกเพชรยินดีครับ
อ๋อเพชรยินดีนี่เหรอเออตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆที่เข้ากรุงเทพเลยป่ะ
ครับผม ใช่ครับตั้งแต่เข้ามาแรกๆเลยครับศึกเพชรยินดียาวมาเลย
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยคือมานี่ก็คือมาทางสายพี่เนา
ครับสาย
พี่เนาเป็นคนเนาโคราชเป็นคน
ครับแล้ว น้องโคราชแล้วก็
พี่เนาโคราชเป็นคนนี่ให้ใช่ไหม
แล้วก็ลุงอุทิศพวกพวกอะไร
อ่าก็ฝากรายการแปะรายการให้นะครับโอเคครับขอบคุณครับแม่ติ๊กตาม
ครับผม ครับขอบคุณครับ ครับ